สวัสดีค่ะพบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราจะมาทำทำไข่เจียวกินเอง เริ่มจากตอกไข่ เราจะเอากี่ฟองก็ได้ แต่ว่าจะเอาสองฟอง
โอเค
เปลือกไข่ มีเปลือกไข่
เปลือกไข่ตกไปนิดหน่อยไม่เป็นไร
ใช่ แล้วเราก็จะเริ่มตีนิดหน่อย
ตีก่อนตี
ตีอย่าเพิ่งให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่นี่
ผงอร่อย
ผงอร่อยชัวร์
ใส่นิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยนะคะ
แม่ใส่นี่ใส่เองดูให้แม่ใส่ให้ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ผงอร่อยชัวร์นี่ชุบชุบ
โอเค
ผงอร่อยชัวร์เสร็จแล้ว ตอก
ใส่นิดหนึ่ง
นิดหน่อยต่อไป
ซอสหอยมาเดี๋ยวแม่เปิดให้
ซอสหอย
อ่ะ
ซอสหอยนะ ซอสหอย
พ่อนิดหน่อยพอลูก
ซอสหอยพอนิดหน่อย
อ่ะ
ตามด้วยน้ำอะไร
ซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาวชุบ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 พออย่าเค็มเกิน
อ้อเดี๋ยวเค็มเกิน
ผงเนี่ยใส่ได้ตามใจชอบเลย
อู้ใส่เยอะก็เค็มสิคะ
ใช่ใส่เยอะก็เค็ม
อันนี้ชาจะใส่แครอท
แครอทนะคะ แครอทใส่ได้ตามใจชอบ หรือว่าจะใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ได้ ใช่ไหมหรือว่าจะใส่
ใช่ใส่หัวหอมก็ได้
ใช่ใส่หัวหอมก็ได้
โอเค
เดี๋ยวตีกัน
ตีตีให้เข้ากันให้
ตีให้เข้ากัน ตีให้มันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
อืมเสร็จแล้วเราจะไปทำ
เสร็จแล้วไปทอดกันค่ะ
ไปทอดกันค่ะ
มันไม่เห็นน่าเกลียด
เรามาเริ่มเปิดไฟกันเลยตั้งเตานะคะ
ขั้นตอนนี้ต้องให้ให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ โอ๊ย แม่ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน ต้องรอให้เดือดก่อนนะคะ
ให้น้ำมันร้อนนิดหน่อย
ให้น้ำมันร้อนแล้วให้น้ำมันเดือดก่อน ระหว่างนั้นก็ต้องให้ให้มันทำแบบนี้ แม่มันเริ่มเดือดแล้ว
เริ่มเดือดแล้วเทเลยค่ะณิชาเทเองแม่เท
ให้แม่เทดีกว่า
โอเคให้แม่เท ปล่อย
เทเลย
ไม่ต้องเดือดมากเออ
โชว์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 
ไม่ต้องเดือดมากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันร้อนเอง
เร็วเร็วแม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหนาเร็วเร็วไม่ต้องหมดก็ได้เร็วเร็ว
ณิชาชอบบางๆเหรอ
ใช่
ชอบบางๆก็ต้อง
ชอบบางๆก็ต้องทำแบบนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บใครที่ชอบบางๆก็ต้องทำแบบนี้นะเพราะว่า
อืม
คนชอบบางๆก็จะทำแบบนี้
อืม ไข่เจียวแครอท
ไข่เจียวแครอท
โอเคฟู สวยงาม ว้าวสวยฟูมากค่ะ
ปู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 
เตรียมจานเลยค่ะ
เตรียมจานจานไหนดี จานที่มันใหญ่ๆอ่ะนี่แหละอันนี้แหละ
โอ้เหลืองพอดีเลย สุกแล้ว เห็นไหมคะ หอมไหมคะ หอมมาก
มันก็มีอีกหลายปีเลย
หอมมาก
โอ้ยโอ้ยกูดโอ้
ว้าว
ว้าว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 พิเศษด้วย
ชบ โอเค
โห น้ำลายไหลเลย เรามากินกันเลยค่ะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยเหรอเค็มไหม
เค็มเค็ม
เค็มพอดี
มีแครอทด้วย
ช้อนตักสิคะ
อืมแครอทมันจะ
อืมจะกรุบกรุบ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องณิชาอินฟินิตี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวลาไปกินก่อน บ๊ายบา ย